สวัสดีคุณผู้ฟังเรื่องเล่าหลอนๆค่ะ ค่ำคืนนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคย เรื่องราวที่เราจะเล่าในค่ำคืนนี้มีชื่อเรื่องว่า ผวาทั้งหมู่บ้าน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ เหตุการณ์ที่ผมจะเล่านี้ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับญาติๆของผมเอง ทางครอบครัวฝั่งคุณพ่อ คือญาติๆพี่น้องทั้งหมด บ้านจะอยู่ติดๆกันเลย เนื่องจากว่าที่ดินตรงนั้นเป็นที่ดินของคุณปู่คุณย่า ที่ยกให้กับลูกๆแต่ละคน คุณปู่คุณย่า มีลูกทั้งหมดห้าคนครับ แกก็แบ่งที่ดินให้คนละเท่าๆกัน ทางพี่น้องของพ่อผมนั้น ก็เลยมาสร้างบ้านติดๆกันเลยครับ ซึ่งบ้านผมจะปลูกอยู่ใกล้กับบ้านของคุณลุง ถัดไปนั้นก็จะเป็นบ้านของคุณป้า และบ้านของคุณปู่คุณย่าก็เรียงกันไป บ้านของผมเวลามีอะไรหรือทำอะไรนั้น ก็จะแบ่งปันให้กับทางญาติๆพี่น้องอยู่เสมอเลยครับ บ้านผมอยู่ติดบ้านของคุณลุง ครอบครัวของคุณลุงนั้นแกจะมีลูกทั้งหมดสามคนครับ ผมขอแทนว่า ซึ่งคนแรกนั้นก็คือพี่บิ๊ก ส่วนคนที่สองก็คือพี่เบส และน้องคนสุดท้องก็คือพี่หวานครับ ผมก็ค่อนข้างที่จะสนิทพูดคุยกับพวกพี่ๆเขาได้ พี่บิ๊กกับพี่เบส แกก็อายุไล่เลี่ยกันครับ และสองคนนั้นแกจะมีนิสัยที่เหมือนเหมือนกันมาก โดยนิสัยของพี่บิ๊กกับพี่เบส คือจะเป็นคนที่อารมณ์ร้อน หัวดื้อหัวแข็ง ไม่ค่อยยอมใคร คือนิสัยจะตรงกันเป๊ะเลยครับ และเวลามีอะไรนิดหน่อย ก็คือจะทะเลาะกันบ่อยมาก ผมเคยเห็นพี่บิ๊กกับพี่เบสทะเลาะกันแทบจะทุกวันเลยก็ว่าได้ เพราะว่าบ้านผมก็อยู่ติดกัน คือจะได้ยินเสียงโหวกเวกโวยวายมาจากบ้านของคุณลุง แต่เหตุการณ์ที่มันหนักที่สุดก็คือว่า พี่เบสกับพี่บิ๊ก แกดันไปชอบพอผู้หญิงคนเดียวกันครับ ในวันนั้นผมก็อยู่ที่บ้านของคุณลุง เนื่องจากผมเอากับข้าวไปฝากคุณลุง วันนั้นแม่ทำกับข้าวเป็นแกงส้ม ก็เลยเอาไปฝากให้กับคุณลุงและญาติๆคนอื่นๆด้วย แต่พอเสร็จแล้วผมก็ไปนั่งคุยอยู่ที่บ้านของคุณลุงนั่นแหละครับ ก็ไปเจอพี่บิ๊กกับพี่เบส ซึ่งยืนพูดคุยกันอยู่ ตอนนั้นผมก็เห็นท่าทีของแก ยังไม่ได้ทะเลาะอะไรเสียงดังกันมากความ แต่พอนานเข้าก็รู้สึกว่า เหมือนแกมีการถกเถียงกัน ผมก็จับใจความได้สั้นๆว่า พี่เบสกับพี่บิ๊กนั้นไปหลงรักผู้หญิงคนเดียวกัน ซึ่งในตอนแรกแกก็ไม่ได้รู้หรอกครับว่าเป็นผู้หญิงคนเดียวกัน แต่พอไปเจอเข้านั่นแหละถึงจะได้รู้ว่า ผู้หญิงคนที่พี่เบสและพี่บิ๊กคุยอยู่ด้วยนั้นเป็นคนคนเดียวกัน พอรู้แบบนั้นแล้วแกทั้งสองคนก็เลยโมโหและโกรธกันมาก จนถึงขั้นทะเลาะด่ามึงกูต่อหน้าคุณลุงเลยครับ คุณลุงก็พยายามห้ามปราม คุณลุงก็พูดว่า มันก็แค่ผู้หญิงจะมีอะไรนักหนากันวะ แต่พี่บิ๊กกับพี่เบสนั้นแกก็ไม่ยอมครับ ต่างคนต่างจะครอบครองผู้หญิงคนนั้น จนกระทั่ง ผมคิดว่า เรื่องมันจะจบลงไปได้ด้วยดีแล้ว ผมก็เลยเดินกลับมาที่บ้าน เพราะตอนนั้นผมเห็นว่าพี่แกทั้งสองคนก็เริ่มที่จะสงบสติอารมณ์แล้ว ผมก็เลยเดินกลับมาที่บ้าน แต่ยังไม่ทันผ่านไปถึงสิบนาทีได้เลย จู่ๆผมได้ยินเสียงดัง คือได้ยินเสียงดังมาจากบ้านของคุณลุง ตอนนั้นผมไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่ามันเป็นเสียงปืน เพราะคนในละแวกนั้นรวมถึงตัวผมเอง ยังไม่เคยได้ยินเสียงปืนเลยครับ แค่ได้ยินจากในละครหรือว่าในทีวี แต่ยังไม่เคยได้ยินเสียงจริงๆที่เกิดขึ้น ผมตกใจมากพ่อกับแม่ที่อยู่ที่บ้านก็ตกใจเหมือนกัน ในตอนแรกนั้นก็คิดว่าเป็นหม้อแปลงไฟระเบิดหรือเปล่า แต่ทีนี้พอผมกับแม่และพ่อรีบไปดูที่บ้านของคุณลุง พอไปถึง ผมพ่อแม่แทบช็อกเลยครับ เพราะไปเห็นร่างของพี่เบส ที่นอนจมกองเลือดอยู่ในบ้าน ตอนนั้นคุณลุงคุณป้าและญาติญาติพี่น้อง ต่างมารุมดูกันเต็มที่บ้าน ร่างของพี่เบสตอนนี้สภาพก็คือ นอนแน่นิ่ง ถูกกระสุนเจาะตรงไปบริเวณใกล้กับหน้าอก ซึ่งเลือดไหลนองเต็มพื้น คือตอนนั้นพี่เบสแกหมดลมหายใจไปแล้ว ตอนที่ผมไปถึงผมไม่เห็นพี่บิ๊กแล้วครับ แต่ได้ยินคุณลุงตะโกนพูดขึ้นว่า ไอ้บิ๊ก มึงทำน้องทำไม มึงฆ่าน้องทำไม ตอนนั้นผมได้ยินเสียงคุณลุงตะโกนดังลั่นบ้านเลยครับ แต่ไม่เห็นว่าพี่บิ๊กอยู่ในบ้านเลย แต่ได้ยินว่าพี่บิ๊ก หนีขึ้นไปบนบ้าน ตอนนั้นทุกคนอยู่ในการที่ช็อกตกใจ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะทุกคนไม่เคยคาดคิด และมันไม่เคยเกิดขึ้นในครอบครัว หรือในหมู่บ้านเลย ว่ามีเหตุการณ์คนฆ่ากันตายเกิดขึ้น ตอนนั้น ผมเห็นสภาพผมก็ตกใจมาก จนผ่านไปสักประมาณไม่ถึงห้านาทีได้ ตอนนั้นทุกคนก็ยังคงช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ตรงหน้า แต่แล้วจู่ๆได้ยินเสียงดังมาอีกครั้ง เป็นเสียงดัง คือเสียงปืนที่ดังขึ้นอีกนัดหนึ่ง ซึ่งดังมาจากบนบ้านของคุณลุง ตอนนั้นพอทุกคนได้ยิน คุณลุงกับคุณพ่อของผมก็เลยรีบขึ้นไปดูครับ ปรากฏว่า ไปเจอร่างของพี่บิ๊ก ที่แกใช้ปืน ยิงตรงที่ขมับของตนเอง คือตายคาที่อยู่ตรงบริเวณเตียง เลือดไหลนองเต็มเตียงนอนของแกเลย ตอนนั้นทุกคนรู้ก็ยิ่งช็อกตกใจเข้าไปใหญ่อีกครับ เพราะมีคนตายในบ้านถึงสองคนในเวลาที่ใกล้เคียงกัน แม่ของพี่บิ๊กพี่เบส และพี่หวานนั้น ก็ร้องไห้เสียใจมาก โดยที่แม่ของพี่บิ๊กพี่เบส เป็นลมล้มพับไปเลย ส่วนแม่ของผมเองแกก็รับสภาพไม่ไหวเหมือนกัน ตอนนั้นคุณปู่คุณย่า ได้รู้ข่าวคุณปู่คุณย่า ไม่สามารถมาดูเหตุการณ์ได้ เพราะแกก็แก่มากแล้ว แต่พอคนไปบอกข่าวแกก็เป็นลมหมดสติไปเหมือนกัน เหตุการณ์ในวันนั้นผมบอกได้เลยว่า ทางครอบครัวญาติพี่น้องและชาวบ้านที่อยู่ตรงนั้นที่เห็นเหตุการณ์ คือช็อกตกใจแบบอธิบายไม่ถูก คือทุกคนอยู่ในอาการเศร้าโศกเสียใจ ญาติญาติพี่น้องต่างร้องห่มร้องไห้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คือมันไม่น่าเกิดขึ้นเลยครับ เพราะทั้งพี่บิ๊กและพี่เบสเป็นพี่น้องกันแท้ๆ แต่มาทะเลาะกันเรื่องผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งมันไม่เป็นเรื่องเลย มันเป็นแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆ ที่ทุกคนคิดว่าถ้าเอาจริงๆแล้ว ไม่จำเป็นถึงต้องฆ่าแกล้งกันเลยทีเดียว แต่อย่างที่ผมบอกครับ คือพี่ทั้งสองคนนั้นแกมีนิสัยใจคอที่เหมือนกัน และเวลาทะเลาะกันก็เลยถึงขั้นลงไม้ลงมือ จนกระทั่งต้องมาจบชีวิตทั้งสองคนเลยครับ จากนั้นทางตำรวจ เขาก็มาดูเหตุการณ์ และก็ได้มีการจัดพิธีศพกันที่บ้าน ในคืนแรกที่มีการตั้งพิธีสวดศพที่บ้านของคุณลุงนั้น ทางญาติพี่น้องทั้งหมดก็ไปร่วมช่วยกัน มันเป็นงานศพที่มันไม่เคยเกิดขึ้นแบบนี้เลยครับ ที่มีศพสองศพอยู่ในงานเดียวกัน ทุกคนอยู่ในการที่แบบเศร้าโศกเสียใจเป็นอย่างหนักมาก ยิ่งคุณลุงนั้นแกเสียใจมากที่สุด ที่ต้องสูญเสียลูกไปถึงสองคนในเวลาคราวเดียวกัน ใน สองถึงสาม คืนแรกที่มีการตั้งพิธีสวดศพอยู่ที่บ้าน ก็ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นค่ะ จนพอถึงพิธีเผาศพก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเรียบร้อย แต่หลังจากนั้นแหละครับ มันก็มีอยู่ว่า เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับผมเอง เหตุการณ์ในคืนนั้น ผมขับมอเตอร์ไซค์ออกไปซื้อของในตลาด และผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับมาสักช่วงเวลา สองถึงสาม ทุ่ม ทีนี้เส้นทางเข้าหมู่บ้านที่ผมอยู่นั้น เป็นเส้นทางตามชนบท สองข้างทางก็จะเป็นทุ่งนา เส้นทางนี้มันก็เป็นเส้นทางเดียวที่ใช้สัญจรไปมาในหมู่บ้าน โดยปกติแล้ว ตอนที่พี่บิ๊กกับพี่เบสยังคงมีชีวิตอยู่นั้น เกก็ใช้เส้นทางนี้ในการสัญจรไปมาเหมือนกัน ทีนี้ ตอนที่ผมขับกลับมานั้น ตรงเส้นทางนั้นค่อนข้างที่จะเปลี่ยว ผมเห็นว่ามีคนยืนอยู่ข้างทาง ตอนแรกผมก็เข้าใจว่าเป็นชาวนาที่เขาเพิ่งกลับมาจากทำไร่ทำนาหรือเปล่า ตอนนั้นผมก็ขี่รถกลับมาอย่างช้าๆ ทีนี้พอผมขี่เข้าไปใกล้เรื่อยๆ ผมเห็นว่าผู้ชายคนนั้นหยุดเดิน ผมก็เลยกะว่าจะเข้าไปทักทายแกหน่อย เผื่อจะให้แกได้นั่งซ้อนท้ายกลับไปด้วย เพราะว่ามันก็ค่ำมืดแล้ว ผมขับไปถึง ผมก็จอดที่ด้านหลังของแกเลย ตอนนั้นแกยืนหันหลังให้ผมครับ ผมก็เลยเรียกว่า พี่ พี่จะไปไหนหรอครับ กลับพร้อมผมก็ได้นะ ทีนี้ร่างผู้ชายคนนั้นก็หันมาอย่างช้าๆ พอหันมาปุ๊บ ผมก็เห็นว่า เป็นพี่บิ๊กครับ สภาพที่ผมเห็นตอนนั้น เลือดอาบไปทั้งตัว และมีรอยกระสุนเจาะตรงบริเวณขมับ พอผมเห็นแบบนั้นก็ตกใจมาก ทีนี้พี่บิ๊กแกก็พูดกับผมว่า น้องต้น พี่ขอกลับบ้านด้วย พอผมได้ยินแบบนั้น จะรออะไรอยู่ล่ะครับ ผมก็เลยรีบบิดคันเร่งไปอย่างไว ผมกลับมาถึงบ้านก็รีบเข้านอนเอาผ้าห่มคลุมโปงจนถึงเช้า และเรื่องราวต่อไปนี้เป็นเรื่องเล่าของชาวบ้านที่เขาพบเจอกัน ชาวบ้านในหมู่บ้านที่ผมอยู่ส่วนใหญ่ จะมีอาชีพทำไร่ทำนา หรือจะมีออกไปดักกบหาปลาบ้าง ในคืนหนึ่งมีชาวบ้านคนหนึ่ง ซึ่งปกติ แกก็ออกไปหากบของแกอยู่ปกติอยู่แล้วในช่วงเวลาหัวค่ำ คือแกจะเดินไปทางในนาหลังบ้านของคุณลุงนั่นแหละ ซึ่งตอนนั้นแกมองในระยะไกลๆ แกเห็นว่ามีผู้ชายสองคนยืนอยู่หลังบ้านคุณลุง ตอนแรกแกก็ไม่แน่ใจหรอกครับว่าเป็นใคร แต่ทีนี้พอแกเดินผ่าน แกจะมีตะเกียงที่คาดเอาไว้ตรงหัว และส่องไฟไปกระทบกับใบหน้าของชายสองคนนั้นที่ยืนอยู่หลังบ้านคุณลุง ปรากฏว่า แกเห็นว่าเป็นพี่บิ๊กกับพี่เบสที่ยืนอยู่หลังบ้าน สภาพก็คือเลือดอาบไปทั่วทั้งตัว พอแกเห็นแบบนั้น แกทิ้งอุปกรณ์ทุกอย่างเลยครับ และก็รีบวิ่งหนีกลับบ้านอย่างไว คืนนั้นแกไม่ได้ออกไปดักกบอีกเลยครับ นั่นก็เป็นเหตุการณ์ที่ชาวบ้านเขาพบเจอกัน และมันก็ยังคงมีอีกนะ ที่ชาวบ้านเขาบอกว่า ในทุกค่ำคืน มักจะเห็นวิญญาณของพี่เบสกับพี่บิ๊ก เดินวนเวียนอยู่ในหมู่บ้าน บางคนก็เห็นว่าแกเที่ยวเดินอยู่ตรงบริเวณหน้าบ้านคุณลุง หรือบางทีคนที่เขาสัญจรไปมาภายในหมู่บ้าน เขาก็เห็นว่า เหมือนวิญญาณของพี่บิ๊กกับพี่เบส เดินอยู่บริเวณข้างทาง จนคนที่เขาสัญจรไปมาก็รู้สึกหลอนผวาไปหมด จนพอตกค่ำแล้วคนในหมู่บ้าน ก็ไม่กล้าที่จะขี่รถออกไปมา หรือไม่กล้าที่จะออกมาไหนไปไหนในช่วงเวลากลางคืนอีกเลย และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น คุณผู้ฟังได้รับฟังกันแล้ว มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ สำหรับคุณผู้ฟังที่ฟังแล้วชอบหรือถูกใจคลิปนี้ อย่าลืมไปกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ทางช่องได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ค่ำคืนนี้หากใครที่มีประสบการณ์หลอนๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถส่งเรื่องเล่าของคุณเข้ามาได้ที่แฟนเพจ เรื่องเล่าหลอนๆค่ะ คืนนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับฟังกันด้วย อย่าลืมดูแลสุขภาพของตนเองค่ะ คืนนี้ฝันดี ราตรีสวัสดิ์